นานกว่าการยิงประตูระยะ2 หลาของคุณ
ผมไม่รู้ว่าคุณหมายถึงอะไรนะ แต่นี่เป็นวันที่สำคัญมากๆ ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้มาเยือนไต้หวันเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปี
อย่าทำงั้น ไม่อย่าทำ เธอเหยียบแล้ว รหัสแดง รหัสแดง สถานการณ์ฉุกเฉิน 4928 7199 5757 เริ่มฝึกแบบดุดัน ไม่เกรงใจใคร <laughs>
นี่เราถูกโจมตีเหรอ มาเลยไอ้สันเลย พวกแกศพไม่สวยแน่
เราไม่ได้ถูกโจมตี นั่นพวกจีน
จีนเหรอ พวกเขารู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
ทดสอบความอดทนผมไง สาบานเลย ถ้าจีนคิดว่าจะสามารถข่มขู่ผมได้ด้วยการกระทำอันก้าวร้าวนี้ ผมจะตันหน้าเข้าใน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนรักชาวไต้หวัน อย่าใช้ความรุนแรงสิ
ตะกี้นี้คุณยังหยิบปืนขึ้นมาเล็งจะสอยเครื่องบินอยู่เลยไม่ใช่หรือไง
อะไรไม่ นั่นฟังดูไม่เหมือนฉันเลย เอาเถอะฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณ ฉันและจีนต้องคุยกันสักหน่อยแล้ว
<laughs> อากาศดีเหมาะแก่การประชุม
การซ้อมรบของนายมีเจตนาที่เป็นภัยคุกคามต่อพวกเราอย่างชัดเจน ยกเลิกซะ
<laughs> ภัยคุกคามเหรอ มองเรื่องพวกนี้เป็นภัยคุกคามได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะ
เหรอ พูดมาได้
พวกได้ยินไหม รู้สึกเหมือนฉันคุยกับตัวเองเลย เพราะนั่นคือฉัน นายคือฉันไต้หวัน นายเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีน หยุดแสร้งทำว่านายเป็นอิสระได้แล้ว
ฉันเป็นอิสระ ฉันเป็นสาธารณรัฐไต้หวัน ความต่างที่ยิ่งใหญ่
แถวนี้มีแค่จีนเดียวเท่านั้นนั่นแหละ ก็คือเราทั้งคู่ไง เง่
ทุกคนใจเย็นลงก่อน เกิดอะไรขึ้นกับคุณสองคน เคยเป็นทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ จำได้ไหมว่าพวกคุณต่อสู้กับญี่ปุ่นด้วยกันในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง นั่นเป็นสุดยอดทีมเวิร์กเลยนะ
ฮ่าใช่ ฉันว่ามันมีอะไรบางอย่างนะใช่ไหม
ใส่หัวไปซะญี่ปุ่น นี่ประเทศของฉันเว้ย
ประเทศนายเหรอ ประเทศฉันต่างหากเล่า
ยิงไปเถอะนะไอ้เจ้าสุนัขคอมมิวนิสต์เอ้ย